แล้วแต่คนเด้
ยายทายไงแล้วยายกินแล้วยายทายอยู่ไหม
อืมมันแสดงว่ามันขับแหละครับคุณยายเมื่อยบ่ปกติบ่เมื่อยได้คันไทย ถ้ากินแล้ว
แต่ว่าเมื่อยปานใดจ้ะ
เออบ่เมื่อยบ่ล้าแสดงว่ามันมันขับอนุมูลอิสระออกจากร่างกายซื่อดอกบ่เป็นหยังเด้อคุณยายเด้อครับ
จ้า
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีจ้า จ้า
สวัสดีครับ ฟังจาก
ฮัลโหล
วิทยุนะครับจากจากไหนครับ
ฮัลโหล จ้ะ น้ำสลายแดงใช่ไหมคะ
ใช่ครับน้ำสะแดงบุญมาพันดวงครับ
กำลังฟังอาบุตรเออ
อืม
ไอ้โนไอ้ ด็อกเตอร์ท่านพูดอยู่ที่นี้อยาก
ครับ
อยากจะโทร ไปสั่งเอาเอที่ว่าคมสอนพนแลวัดหน่อยวัดใหญ่สักสุดอะค่ะ
อ๋อครับสิเฮ็ดเฮ็ดจังได
จ้าจ้า ค่ะ
ความหมายจังไดเกาะเรื่องของเรื่อง
อยากอยากได้เป็นแผ่นดินนะคะ
โอ้แผ่นดิสโอ้ทันสมัยเว้ยได้แผ่นดิสอืม
จ้า ค่ะค่ะ
เอาไปเฮ็ดหยัง
แผ่นดินสักสุดหนึ่งอะค่ะให้ให้ ส่งมาให้สักสุดหนึ่งนะคะชอบ้
โอ
แล้วฉันฉันซื้อฟาดโก
อืม
ไอ้อย่างอะฟ้าขวดแดงนะคะซื้อมาไอ้อย่างอะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ลำพันอบรมจับอยู่ที่อำเภอวังไสพูนนะค่ะ
สิให้เอาไปให้บ่บัดนี้
ค่ะ
โอ้มาบอกง่ายแท้
ลำพันอบรมจับอยู่ที่อำเภอวังไสพูนฟังที่สถานีหนองพระนะคะเจ้าว่าคืนเท่าไหนก็บ่ฮู้จ้ะ
อ่า ครับ อ่าอ่าเขาไปเอาใน YouTube เลยเด้อไปโหลดเอา YouTube เลยครับใน YouTube มีไปโหลดเอาเลยจ้า
อ่า ค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
อ่า ฉันซื้อฟาสโกมิกฟอสแล้วก็ไอซุปเปอร์ชวม
ครับผม
ดีจังเลยค่ะเอาไปฉีดแล้วครั้งนึงอะ
จ้าเอาโหลดโหลดเขาใน
ซุปเปอร์
Facebook เลยได้ยายเด้ออ่าเอาใน YouTube เลยได้ครับสวัสดีครับขอบคุณให้ลูกหลานเฮ็ดให้สวัสดีครับ
จ้าจ้าจ้า ฮัลโหลจ้า
จ้า
เอาไอ้สั่งยาสีฟันเลยจ้า
ได้ครับจากทางไหนครับ
อ่าบางละมุงจ้าชลบุรี
บางละมุงชลบุรีเนาะครับผมได้เดี๋ยวให้ตัวแทนทางบางละมุงชลบุรีโทรหานะสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้า จ้าจ้า
ได้ยินไหมครับ ไม่ได้ยินสายต่อไปสวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับผมบุญมากครับรับสายครับ
อาคือบ่เห็นโทรมา
บ่เห็นว่าอยู่อำเภอใดครับ
อำเภอลานหอยสุโขทัยอยากได้สลายแดงสักขวด
ลานหอย ลานหอยสุโขทัยนะครับอืมสาลายแดงสักขวดเนาะ
จ้ะ
ลานหอยสุโขทัย
จ้ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมตามให้นะ
ค่ะ
ลานหอยสุโขทัย โอเคครับสุโขทัย ลานหอย สักครู่สักครู่เด้อเดี๋ยวให้ทีมงานโทรกลับครับขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องทาง Facebook ด้วยนะครับผู้ใดที่อยากชมรายการบาวบุญมา สดๆครับก็เข้าไปใน Facebook นะครับแต่ว่ามื้อนี้ลิงก์ทางด้านของ บุญมาทีวีหกสิบเจ็ดนะครับพิมพ์คำว่า บุญมาทีวีช่องหกสิบเจ็ดถ่ายทอดสดนะครับ ก็เห็นรายการสดๆนะครับกับบาวบุญมา อยู่มองหันนะครับพี่น้องก็สามารถชมแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับวันนี้ นะให้ชมกันเพราะว่าทางหลังฉากนี่โอ้ดอกทานตะวันบางงามเลย อืม วิคิดลานหอยเนาะ ลานหอย อำเภอลานหอยสุโขทัยคุณแม่เราโทรมาหลายเที่ยวแล้วเด้นี่ สุโขทัยอ่ะเดี๋ยวส่งออเดอร์ก่อนสวัสดีครับ ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ ฟังจากทางไหนเนาะ ฮัลโหลครับผม
ฮัลโหล
ครับบุญมาพระดวงครับ
ไปอัน ยาสีฟันนี่บ่ก่ออยู่ศูนย์อัน
ว่า
บ้านหนองแวงนาง
อำเภอ
ได้ยินไหมครับ หนองแวงนางไหมตำบลโกนีอำเภอนี่ไหมเมืองนี่ไหม
อำเภอเมืองเนาะหนองแวงนาง
เมือง สารคามไหม
สารคาม ครับ ได้ครับเดี๋ยวให้นุ่มมีซ้อโทรหาเด้อครับ
ผมว่าที่เขาไปเอา ผมว่าที่เขาไปเอาแต่นี่
ข้อหมายนะครับได้ได้ได้มีแล้วมั้งมีมีครับ มีมีเข้าไปเลยครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ฮัลโหลครับ
ครับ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 
อ๋อ
จ้าสวัสดีจ้า
ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับ
อัน เว้ากับบุญมานะคะ
ได้ครับบุญมาบ่สายอยู่ครับ
นั่นแหละ อันว่าอันยายซื้อสลายแดงมาสิให้กินยังไงค่ะ
หวยกระเทออกจากจอกก่อนจากขวดก่อนได้ย่ายเออ กิน
ก็นั่นล่ะก็ฮู้อยู่ดอกก็ว่าอัน
<laughs> เอาเบาเรียนเบาแซวเบาแซวอันย่ายอยู่อ่าย่ายกินย่ายมีเบาหวานบ่
มีค่ะมีมีเบาหวานทั้งโรคเกาล่ะมันมันกินจังไดนะก็สิถาม
มีเบาหวานให้กินหลังอาหาร หลังอาหารจักสิบนาทีได้ย่ายเด้อหลังอาหารสิบนาทีครับ
เออ
หลังอาหารสิบนาทีครับหลังอาหารเช้าหลังอาหารแลงเด้อครับ
อ๋อ
หลังอาหารเช้าหลังอาหารตอนแล้วเช้าแล้วก็ตอนแลง
แล้วอัน เป็นทั้งเกาเป็นทั้งเบาหวานเป็นทั้งอันนี้ล่ะกินได้อยู่ล่ะติจ้ะ
โอ้ยมาศูนย์ร่วมโลกคักแน่แท้อืม
โอ้ลูกเอามาให้ลูกซื้อมาให้ยังพันได้กินบ่กล้ากินน่ะโทรถามบุญมาก่อนว่าซั่นดอก
ก็มา เออก็กินโลดลูกเขา ลูกเขาเป็นห่วงหาลาเขาจังซื้อให้ก็กินโลดก็ดีแล้วล่ะก็เป็นจังบุญตัวหัน
จ้า โอ้ยไปอันปานใดสิได้ไปอั่น
ไปเบิ่ง
ยามบุญมาจักเที่ยมาสะออนหลายแท้อันหน้าเพิ่นมันมีดอกไม้สารพัดสารเพสะออนหลาย
ฮะเด เห็นบ่เห็นบ่เบิ่งโทรทัศน์ได้หั่นเนาะอืมเอาโชว์โชว์โชว์ดูสันทางหลังฉากเข้าสัน
โอ้ยเบิ่งล่ะเนาะเห็นยังบ่ได้คุยแต่กับเขากำน่ะคุยกับอัน สาสัตดีก็คุยแล้วเพิ่นเปิดเน็ตเปิดหยังให้เบิ่งหน้าแล้วเด้ค่ะ
อืม บ่ปานนั้นบ่ป้าคือทันสมัยเธออีแม่อืม
เออ
เฮ้ย
โอ้ยจะอ่อนหลายเว้าม่วนเนาะเว้าม่วนซุคนนั่นแหม
ก็ ครับขอบคุณครับก็เป็นจังบุญแล้วแม่เอ้ยลูกเต้าซื้อสู่กินลางคนนี่ลูกนี่ห้ามตัว ย่านแต่แม่ได้กินย่านแต่พ่อได้กินนี่พ่อแม่ซื้อนี่โอ้ย จมอยู่พ่อปานนั้นอืม บัดอันนี้ก็เป็นบุญเป็นวาสนาของเฮาล่ะครับลูกซื้อให้กินพร้อมอืม เกิดมามีบุญตัวแม่เอ้ยที่มันคักหลายเอาไปแล้ววะโอ้ผมไปลงกดตัดแม่แล้ว <laughs> เอามาใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ฮัลโหล ครับ
ครับตั้งแต่ทุกเองมาเนาะครับผม
อยู่ไหนครับ
อยู่ อำเภอสามารถครับ
อาจสามารถบอกครับ
ครับผม
อาจสามารถอยากได้อะไรครับ
ไอ้ กาแฟบีสองครับไปสบู่นาไซครึ่งโลครับ
บีสตรองกับสบู่หน้าใสครึ่งโหลเนาะครับ
ครับผม
ครับได้ครับอยู่ที่อาจสามารถเนาะอาจสามารถ
ครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องอยากชมทาง
ครับผม
Facebook ครับจับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเขา Facebook พิมพ์คำว่า ว่าจังไหนกันฮะ รายการบุญมาออนไลน์ตลกภาษาอีสานครับบุญมาทีวีช่องหกสิบเจ็ดนะครับเด้อ พิมพ์คำว่านะครับมีไผคำว่าเบานันน้ำสาหร่ายแดงสวัสดีครับท่านประธานแชร์แล้วห้วย คือแซ่เนาะบาดนี้สิบ่ได้เปิดเพลงแล้วว่าเอาตั้งฆาตกรใจไว้ดูอัน เบาอัน เบาเศษครับอ่าฆาตกรใจ เปิดให้เราในเด้เราอุตส่าห์แซ่รายการได้นี่เบานั่นเจ้าของปานได้สิออกเพลงใหม่จักเทื่อปุ๊บเปิดจนเมื่อยเปิดเลยได้ขี้ข้านมั่วเขาออกมาเป็น สิบเศร้าเพลงเลยนี่จะเลือกคักเลือกแน่หลายเพลงก็ได้โอ้ยมันเบื่อเลยเด้เนี่ยเปิดแต่เพลงเก่าอยู่นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณมาเปล่าคะ
จ้า ครับผมบุญมาพันดวงครับรับสายครับ
เออเออ อยากรู้ว่าไอ้สบู่
ครับ
หน้าใสอ่ะ
ครับล้างหน้าครับสูตรล้างหน้า
ครึ่งโหล ครึ่งโหลมาส่งได้ไหมคะ
ต้องโหลหนึ่งครับคุณแม่ครับโหลหนึ่งนะ
อ๋อ
ครับโหลหนึ่งส่งเลยครับ
ต้องครึ่ง ว่าว่าคือจะสั่งอย่างอื่นปนใช่ไหมคะ
จ้าโหลหนึ่งครับสั่งเลย ได้เลยครับอืม
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกน้องๆแล้วค่ะรวมกันซื้อมา
ครับ ครับรวมกันเด้อรวมกันครับผม
โทรมาถามก่อน ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องโหลโหลหนึ่งขึ้นไปครับ ขอเชิญชมมวยศึกวันทรงชัยสัญจรมวยการกุศลนะครับมวยดัง วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีบ่หลายตัวนี่ณเวทีมวยชั่วคราวตลาดทรงชัยฉะเชิงเทรา เสาชิงช้าอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องบุญมาทีวีนะครับขอเชิญเด้อขอเชิญนะครับพี่น้องคุณผู้ฟังเนาะ ขอบคุณคุณปุ่นเสยกระโทกสวัสดีค่ะคุณบุญมาดอกไม้งามเนาะวสันขอบคุณครับคุณสุรสิทธิ์ทรงประกอบครับสวัสดีครับท่านประธานแชร์แล้วครับขอบคุณครับที่ซอยแช่ขึ้นหนาหักแถะนะฮะวันนี้ ไม่ได้ถ่ายทอดสดทางส่วนตัวนะครับก็เลยเอา พิมพ์คันพี่น้องอยากเบิ่งใน Facebook ให้พิมพ์คำว่าบุญมาทีวีช่องหกสิบเจ็ดหรือว่า แม่นเนาะ ผมก็งงอยู่มันหลายเพจพูดที่เฮาก็ได้ บุญมาทีวีช่องหกสิบเจ็ดนะครับได้เลยนะฮะพี่น้องเนาะขอบคุณครับเดี๋ยวช่วงต่อไปพ่อครับ เบ้าเอโคแหละครับคนโก เอาด้วยแพทย์ออกมาบอกเอามาสันเอา อัปเดตโอ้นี่ครับปอเทืองกำลังเหลืองอลาม วานไปเมื่อกี้ครับเดี๋ยวย้อนกลับไปก่อนปอเทืองก่อน ปอเทืองนี่ที่แรกนึกว่ามัน ต้องขอบคุณครับท่านผอ.พัฒนาที่ดินจังหวัดบึงกาฬด้วยนะครับท่าน เอาต่อเทืองมาให้นะครับปอเทืองมาให้นะครับกับเกษตรฝนเนาะ เอามาแล้วก็วานคือเอาน้ำมักเทีเดียวแล้วก็วานเลยครับคือวานไปเลยแล้วก็บ่ได้ขึ้นน้ำอีกจักเทื่อ มันก็คือบ่ใหญ่ปานใดเนาะเพิ่นก็บ่ บ่ได้สังเกตผมก็เลยสังเกตว่ามันมันเตี้ยผิดปกติก็เลยฝนมาใส่พอดีครับก็เลยสัดขึ้นเป็นดอกแล้วงามแล้วตอนนี้ เหลืองอร่ามงามตานะครับนี่อยู่ทุ่งนาบุญมาได้หั่น อ่าไปภาพต่อไปครับ อ่าผู้ใดที่เบิ่งทาง เฟซบุ๊กกับทีวีอาจจะเห็นรูปแต่ฟังเบิ่งทางวิทยุบ่เห็นรูปเด้อครับคิดเอาครับจินตนาการเบิ่งดอกท่านตะวันครับ ปลูกที่แรกคือว่ามันสิขึ้นอยู่ว่าว่าซั่นเด้ เป็นต้นน้อยต้นใหญ่คลอแคแลพอเผลอกลับไปกรุงเทพกลับมาคราวเดียวครับเผลอดอกใหญ่ใหญ่ก็หนาผมแหมเพราะว่ามันผมผมหนาใหญ่เติบแล้ว อันนี้ว่ามันจานใบห้าสิบใบร้อยพุ่นเด้นี่จาน เออผ้าเข่าพุ่นเด้นี่ดอกท่านตะวันหยังป้าปัญหาคือดอกใหญ่ๆนี่มันคือบ่กองลงเนาะ แปลกบ่ หลังต้นนี่มีสิบหก สิบเจ็ดดอกก็มีครับท่านตะวัน พี่น้องเคยเห็นท่านตะวันทางอื่นบ่ครับเขาสิมีดอกเดียวสองดอกสามดอกอย่างหมานแต่ว่าอยู่ทงหน้าบุญมานะครับบางอันสิบผมเป็นน้ำสิบเจ็ดดอกครับบางต้นครับ เนาะแล้วมีหลายสีด้วยนะอันนี้ดอกอันนี้กำลังงามครับดอกดอกกันนี้ ระหว่างปลูกคลัสเตอร์ กับอ่า ต้นคลัสเตอร์กับต้นนั้น มาการเร็ตครับใส่กันกลายเป็นดอกกันนี่บัดนี้ เอาส่งไปให้อันผู้เพิ่นขายพันธุ์มาให้เพิ่นว่าเออคือแปลกแท้ว่าซั่นเด้ <laughs> กลายเป็นสีนี่เออเป็นพันธุ์ใหม่เลยครับได้ผสมพันธุ์ใหม่เดี๋ยวสิเก็บพันธุ์ไว้ปลูกครับมันเป็นม่วงผสมขาวนะนะสวยมากครับนะดอกดอกมาการเร็ตอ่านี่ครับนี่อันนี้เอากล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายครับอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่าออกมาแล้วเป็นสีนี่ของ iPhone ผมกับปั๊บบ่เปลี่ยนรุ่นนี้นะครับอันนี้ก็ดอกมีดอกเสียนน้ำนะฮะดอกเสียนฝรั่งแต่ก่อนดินนี่จะเป็นดินนั่นนะครับดินก้นบอนะครับผมขุดบอแล้วผมมามาถมถมเป็นโพ่นผมเป็นดินอันนี้ดินก็เลยไม่งามเท่าไหร่ครับเวลาแห้งออกมาจะแกนเวลา ฝนตกออกมาเนี่ยก็สิท่วมนะครับผมกับมันเป็นเละเป็นแล้วนะก็เลยหาวิธีการนะครับแต่ว่า บางส่วนยังไม่ได้ใส่น้ำหมักครับก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าก็มันมาใส่ที่หลังเอานะครับก็ก็ได้ผลอยู่นะนี่ครับนี่เบื้องท่านตะวัน ท่านตะวันนี่คือทดสอบปลูกซื่อๆครับแต่ว่าถ้าเป็นข้างล่างทุ่งนาเนี่ย ยังบริไทยเบิ้งครับไปเบิ้งมือนี่งามหลายครับ ประมาณเดือนมีนานะครับผู้ใดเข้ามาในสวนหน้าบุญมาเนี่ยสิโอ้แนมไปทางไหนมีต้นไม้ต้นดอกไม้งาม ดอกสีตรังกำลังออกดอกต้นไม้ใหญ่นะครับก็มีสีตรังมีชมพูพันทิพย์มีกัลปะพฤกษ์มีประดู่แดง มีเหลืองเชียงรายนะครับมี หางนกยูงสีทองนะครับ ที่ว่าออกมาเนี่ยมันเป็นต้นสองต้นนะครับทั้งหมดนี่เกือบสองร้อยต้นครับ ทั้งหมดเนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าต้นครับว่าเสียมันหอดสองร้อยต้นอยู่นี่ต้นเนี่ยเห็นบ่พี่น้องที่ปลูกไว้ใหญ่ๆเห็น แล้วก็บักพร้าวก็เป็นหน่วยแล้วปลูกวังเดือน พฤษภามิถุนาที่แล้วนะครับเนาะแล้วก็มีสวนเฟื่องฟ้า มี หลายๆอย่างครับให้พี่น้องได้ไปเบิ่งนะครับนี่ครับนี่อ่าอ่ะ ขับไปเบิ่งใน Facebook ก็ได้ครับขอบคุณครับทาง นี้ด้วยนะครับขอบคุณคุณวิศวิษณุกร ปัดวงนะครับสุดยอดครับประสันสวยมากครับคุณน้ำหวาน เบิ่งทางมือถือฟังทางวิทยุจ้าเคย บอเคยฟังคืนอื่นเลยจ้าโอ้ยคือว่าหนาหักแต่คุณน้ำหวาน นะฮะขอบคุณอะไรครับคุณสุจิต นายาซีฟันสุดยอดมากครับขอบคุณครับคุณน้ำหวานครับ เอฟ ซี จากร้อยเอ็ดซุปเปอร์ชัวร์ไซส์สองซองและจ้าดีดินดีขึ้นจริงๆนะครับนะสมคำลำลือผู้ใดยังบ่ใส่ซุปเปอร์ชัวร์รีบด่วนนะครับ คุณปุ๋ยนะครับบุญมาดอกไม้งามเนาะวสันขอบคุณครับบาบุหลายสวัสดีครับท่านประธานแชร์แล้วครับโอ้เอาเอา เสียกให้เปิดเพลงให้ได้เนาะเอาเปิดก็เปิดตัวเฮาก็ได้เนาะเพิ่นแชร์เด้คุณเล็บยังเนี่ยคุณลา ลาเพอย่างน้อยเนาะสวัสดีครับฟังทุกวันเลยครับเพิ่นเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมยันอ่านสื่อเพิ่นผิดขออภัยด้วยครับเดี๋ยวพักกันจะเข้านึงครับไปฟังเบิ่งชมนะฮะฆาตกรใจ จากทางด้านของ เบา นั่นแจงคอแล้วก็ตามไปด้วยเบา เบาบุญหลายสายเง่าบุญหลายสายบุญมา เพลงอย่างเราหมดเวลาละบ่บ่ หมดเวลาละบ่ติครับเพลงใหม่เพิ่นกำลังสิออกบ่คนว่าเมื่อนั้นเพิ่นออกมาออกโทรทัศน์อยู่ว่าบุญหลาย ก็ผ่านมาก็มาแวะนะครับที่บุญมาทีวีออกรายการกันนะครับส่วนวิทยุก็ตามคำขอครับอะไรพรศักดิ์ข้างนี้เพิ่นไว้ครับจากหมอลำคมสอนสองเสียงเนาะแล้วก็พ่อก็บาวไอโคนะครับในชั่วโมงถัดไปนะครับเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆทุกสายโทรศัพท์ครับเข้าสู่รายการกันมาครับว่าสิบอหน่อยๆผัดหลายลวงเวลาครับ